ฮัลโหลสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่มุมมอง ดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ ประจำวันเสาร์นะครับที่ สิบหก ตุลาคมนะครับ ก็ผ่านมากลางเดือนตุลาพอดีนะครับสำหรับในไตรมาส สี่ ของปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ เราเห็นว่าเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย ดัชนีตลาดหุ้นเนี่ยก็เริ่มมีการ ปรับตัวขึ้นมานะครับ ปิดตลาดตอนช่วงวันศุกร์เนี่ยก็ปิดบวกเลยนะครับสำหรับ DOW JONES เนาะบวกนี่ หนึ่งจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้อนาคต ดัชนีจะเป็นยังไงต่อไปจะวางแผนยังไงดีครับ เรามาดูกันที่คลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมนะครับ สีส้มเป็นเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์นะครับผมใช้ time frame week นะครับ สีฟ้าเป็น time frame ห้าสิบ นะครับ ห้าสิบ สัปดาห์ สีเหลืองเป็น หนึ่งร้อย แล้วก็สีม่วงเป็น สองร้อย สัปดาห์นะครับ จะเห็นว่ามีอยู่ประมาณสักเกือบเดือนที่ผ่านมานะครับ ที่มันจ่อๆแถวๆเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์ แล้วก็มีช่วงร่วงลงไปนะครับ DOW JONES ร่วงไปถึงแถวๆสัก สามหมื่นสามพัน เจ็ดร้อย นะครับ ตัวเลขกลมๆ แต่ว่าตอนนี้ล่าสุดก็เป็น สามหมื่นห้าพัน นะครับ มันกำลังจะไปทดสอบไฮเดิมนะครับ ที่ประมาณสัก สามหมื่นห้าพันหกร้อยสามสิบเอ็ด นะครับ อีกประมาณสัก ไม่ถึง เอ่อ สี่ร้อย จุดดีนะครับ ก็จะไปถึงไฮเดิมนะครับ กลยุทธ์สัปดาห์ถัดไปวันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ ผมว่าถ้าเป็นแบบนี้ DOW JONES เราก็นิ่งๆไปก่อนนะครับสำหรับคนจะซื้อ ส่วนคนจะขายก็ไฮนี้แหละครับ สามหมื่นห้าพันห้าร้อย สามหมื่นห้าพันหกร้อย นะครับ ถ้าใครอยากจะขายเพราะว่ากำไรจากตรงนี้มาแล้ว งวดนี้ก็อาจจะเป็นอีกรอบหนึ่งที่พอ ลิงกำไรขายออกได้นะครับสำหรับ DOW JONES ต่อมาก็จะเป็น เรื่องของตัว S&P 500 นะครับ ก็เมื่อกี้ผมเปิดแอบเปิด NASDAQ ก็ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ High เดิมเนี่ยอยู่ที่ สี่ห้าสี่ห้า นะครับ ล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ สี่สี่เจ็ดหนึ่ง ก็เหมือนกันครับ pattern ก็คือในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ สี่ สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันลงไปทดสอบแถวเส้นค่าเฉลี่ย ยี่สิบห้า สัปดาห์เรียบร้อยนะครับ แล้วมันก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ถ้าการเหมือนเดิมก็ถ้าเกิดใครจะซื้อก็รอไปก่อนนะครับ ไปมุ่งหวังแถวๆสัก สี่พันสามร้อย โดยประมาณนะครับ ที่ที่เป็นไม้แรกที่เราจะเข้าได้ถ้าเกิดใครยังไม่มีของนะครับ ที่แบบหลุดไปไม่ได้ซื้อที่ผ่านมานะครับ ส่วนจะขายก็ สี่ห้าสี่ห้า นะครับ อ่า ช่วงนี้น่าจะลิงกำไรส่วนหนึ่งออกได้ถ้าเกิดไปถึงนั้นจริงๆนะครับ ส่วน NASDAQ ล่ะ NASDAQ ก็เหมือนกันนะครับ NASDAQ ตอนนี้มาชนแนวต้านตรงนี้แล้วนะครับ แล้วก็ต้านถัดไปเนี่ยก็จะเป็น หนึ่งห้าสี่ศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้เป็นไฮเดิมนะครับ ล่าสุดนี่ก็ หนึ่งสี่แปดเก้า ซึ่งค่อนสูงแล้วนะครับ ถ้าใคร ไม่ได้ซื้อตรงนี้ตรงนี้ก็รอไปก่อนนะครับ ส่วนถ้าเกิดใครอยากจะรอก็แถวๆรับแถวนี้นะครับประมาณ หนึ่งสี่สามห้าศูนย์ โดยประมาณหรือต่ำกว่านั้นนะครับ ต่อมานะครับเรามาพูดถึง China นะครับ ก็มีการปิดเรียกว่าหยุดกันไปนะครับสำหรับ จีนแผ่นดินใหญ่นะครับ ก็เปิดมาก็อาจจะ ไม่ได้มี การเปลี่ยนแปลงอะไรมากนักนะครับ ยังคงอยู่ในกรอบ sideway นะครับ sideway นี่คืออยู่ระหว่างกรอบที่ประมาณ สี่พันเจ็ดร้อยแปดสิบห้า นะครับ จนถึงประมาณกรอบที่ ห้าพัน นะครับ ก็วิ่งวนยังไม่ถึงแต่ ห้าพัน นะครับ แต่ว่าเราก็เห็นการกระเตื้องของสัญญาณนะครับ มีแรงซื้อกลับมา แม้ว่า ตัวแท่งเทียนเนี่ยจะออกมาเป็นเหมือน doji หรือ spinning top ก็ตามนะครับ ไม่ได้แบบเป็นแท่งเขียวยาวๆสวยๆแบบอย่างเงี้ยนะครับ แต่อ่าเรียกว่าจุดต่ำสุดก็ได้ขยับตัวเพิ่มขึ้นมานะครับ ผมมองว่าถ้า จุดเนี้ย ห้าพัน จุด ห้าพัน ถ้วนเนี่ยครับจะเป็นจุดสำคัญนะครับสำหรับ CSI สามร้อย ในการที่จะเผชิญว่าจะไปต่อหรือว่าชนแล้ว โดนเทขายกลับลงมานะครับ ส่วนใครยังไม่มีของสนใจนะครับ ก็มองแถบๆกรอบนี้นะครับ ก็ตั้งแต่ สี่พันเจ็ดร้อย นะครับจนถึงประมาณ สี่พันเจ็ดร้อย สี่พันแปดร้อย ประมาณนี้ครับ ช่วงนี้ที่น่าเก็บสะสมนะครับ ส่วนถามว่าช่วงนี้เก็บได้ไหม ผมว่าเก็บได้อยู่ ไม่ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับสำหรับช่วงนี้ ครับแต่ถ้าเกิดทะลุ ห้าพัน ไปแล้วสำหรับจีนที่อาจจะเจอทางการควบคุมมีปัจจัยหลายอย่าง ก็อาจจะต้องคอยไปก่อน เอาเป็นว่าถ้าเกิดใคร อยากจะรอเขาเรียกว่า อยากจะลดสัดส่วนพอร์ตจีนนะครับ ลองดูที่ ห้าพัน จุดนะครับว่าเป็นยังไง ถ้าเกิดใครมาซื้อช่วงนี้ไปแล้วเป็นการถัวไปแล้วนะครับ ส่วนที่ใครติดแถวๆนี้นะครับ ก็ผมว่าถือรอไปก่อนนะครับ เพราะว่าทุกๆสามปีเนี่ยจีนก็จะมีการปรับฐานรุนแรงนะครับ แต่ว่า long term ยาวๆไปเนี่ยมันก็จะเป็นขาขึ้นนะครับ ประมาณนั้น ต่อมาฮั่งเส็ง Index นะครับ ฮั่งเส็ง Index ก็ชัดเจนนะครับ ก็อันนี้เหมือนการผงกหัวขึ้นนะครับ แต่ความกังวลก็คือว่ามันขึ้นหลอกหรือขึ้นจริงนะครับ เนี่ยถ้าผมตีเส้นนี้ลงมานะครับ มันก็จะขึ้นลงนะครับ ขึ้นแล้วก็ลงต่อก็ได้ เพราะงั้นตรงนี้ยังเป็นจุดที่ยังไม่ค่อยเคลียร์ชัดเจนเท่าไหร่ครับสำหรับฮั่งเส็ง Index ถ้าจะเอาชัวร์ๆเลยเนี่ยผมว่ามันต้องทะลุ แถบสีเหลืองนะครับ เส้นสีเหลืองนะครับ ก็คือประมาณ สองหมื่นหกพันห้าร้อย เนี่ย คือยืนเหนือขึ้นไปได้เลยเนี่ย อันเนี้ยมีแนวโน้มที่จะกลับทิศทาง น่าจะเป็นขาขึ้นได้ในเฟสแรกสำหรับความเห็นผมเอง แต่ถ้าขึ้นมาอย่างเงี้ยอาจจะ rebound คือเด้งเพื่อลงต่อก็ได้ บอกไม่ได้นะครับจากตรงนี้ เพราะงั้นแล้วอีกอย่างฮ่องกงก็ค่อนข้างมีความเสี่ยง ผมมองว่าถ้าเกิดใครรับความเสี่ยงได้สำหรับการลงทุนในจีนฮ่องกงนะครับ สู้ไปรับลึกๆดีกว่า รับลึกๆก็แถบอ่านตรงนี้นะครับที่เป็นแนวรับเดิมนะก็คือประมาณ สองหมื่นสามพันห้าร้อย จนถึง สองหมื่นสี่พัน โดยประมาณช่วงนี้นะครับที่เป็นช่วงที่ฮ่องกงน่าจะเก็บ แต่ถามว่าอยากเก็บตอนนี้เลยได้ไหมก็ก็ได้ไม่น่าเกลียด คือถ้าแบบใครมีตรงนี้มาแล้วนะครับ แล้วยังไม่เคยซื้อตรงนี้เลยจะเก็บสักไม้หนึ่งแถวๆตรงนี้ผมว่าก็ไม่น่าเกลียดอะไรนะครับ แต่ถ้าใครซื้อแถวๆตรงนี้ไปแล้วเนี่ยผมผมไม่แนะนำให้ซื้อต่อนะครับ ฮั่งเส็งเทคก็คล้ายๆกันนะครับ ก็ขึ้นมาใช่ไหมครับ แต่ว่า มันก็จะเหมือนกับไปชน อันนี้ผมตีตรงนี้เนาะ มันก็เหมือนกับไปทดสอบตรงนี้แล้วก็ลง คือคือมันลงมาต่อตรงนี้ครับ เพราะงั้น จุดวัดใจจริงๆผมให้สองจุดแล้วกันนะครับ ก็คือ ห้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบห้า แล้วก็จุดประมาณแนวนี้นะครับ แนวโซนแถวๆนี้ โซนสีแดงก็ได้ เจ็ดพันยี่สิบเอ็ด คือถ้าผ่านขึ้นไปได้เนี่ย โอกาสจะเป็นขาเขาเรียกว่ากลับตัวเป็นขาขึ้นเนี่ยมีแนวโน้มสูงนะครับ ตอนนี้ยังอาจจะเป็นเด้งเพื่อลงต่อก็ได้ครับสำหรับฮั่งเส็ง Index อ่าโทษครับฮั่งเส็งเทคซึ่งหลักการก็เหมือนกัน ถ้าเกิดใครซื้อมาตรงนี้ไปแล้วนะครับ จะมาซื้อแถวๆตรงเนี้ยก็ไม่น่าเกลียดซื้อได้นะครับ เผื่อว่าอะไรมันคลี่คลายหุ้นจีนดีขึ้น ก็ตรงนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ แต่ถ้าเกิดใครซื้อแถวนี้มาแล้วก็รอไปก่อนดีกว่า เผื่อมันจะลงไปแบบระดับ ห้าพันหกร้อย ห้าพันสามร้อย หรือ ห้าพัน ถ้วนก็ เกิดขึ้นได้เหมือนกัน ไม่มีใครรู้นะครับ ต่อมานิเคอีนะครับนิเคอีนี่ก็มันจะมีช่วงที่นายกลาออกใช่ไหมครับแล้วก็มีการเลือก หัวหน้าพรรคอะไรใหม่ก็แล้วแต่ครับสรุปก็คือว่า มันขึ้นแรงนะครับแล้วมันก็ลงแรง ลงแรงเสร็จก็ช่วงนี้ก็คือผมมีช่วงให้ซื้อกองทุนไปนะครับหรือดัชนีที่เกี่ยวข้องกับญี่ปุ่นนิเคอีไปนะครับทีนี้พอมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยมันขึ้นมานะครับซึ่งมันจะไปเจอเขาเรียกว่าแนว แนวต้านเดิมแล้วกันนะครับที่ สองหมื่นเก้าพัน ผมมองว่าในระยะกลางๆอย่างญี่ปุ่นยังดีนะแต่ว่า คือถ้าเราไม่ได้ช่วงตรงเนี้ยช่วง สองหมื่นเจ็ดพัน นิดๆเนี่ยผมว่ามันเสียเปรียบต้นทุนยังไงก็ไม่รู้เพราะงั้นผมมองว่าถ้าเกิดอยากจะได้จริงๆอ่ะเลวร้ายสุดๆเลยนะครับ อ่าสัก สองหมื่นแปดพัน ถ้วนละกันถ้าอยากเก็บนะครับอย่างตอนนี้มันขึ้นมาสัก สองหมื่นเก้าพัน แล้วผมว่าไม่ค่อยโอเคแล้วที่จะซื้อนะครับ สองหมื่นเจ็ดพัน สองหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย สองหมื่นแปดพัน อย่างเงี้ย สองหมื่นแปดพัน ถ้วนเงี้ยโอเคนะครับส่วนใครอยากจะขายแน่นอนครับตอนนี้มันชนมาสองรอบแล้วคิดว่า สามหมื่นเจ็ดร้อย สามหมื่นแปดร้อย เนี่ยเป็นจุดที่ควรจะล็อก profit บ้างนะครับเพราะว่ามันชนหลายรอบไม่รู้ว่ารอบนี้จะชนอีกหรือเปล่าคือชนแล้วทะลุไปเลยหรือว่าชนแล้วลงมาเหมือนเดิมก็มีสิทธิ์กันนะครับ เกาหลีล่ะเกาหลีก็คือต้องบอกว่า สัปดาห์ที่ผ่านมาหรือสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันลงไปนะครับลงไปถึงช่วงนู่นเลยก็คือ January ตั้งแต่ต้นปีเลยนะครับแล้วก็มีแรงซื้อกลับ ถ้าใครรู้ศาสตร์แห่งแท่งเทียนเนี่ยก็คือมันจะมี bullish engulfing ก็คือแท่งเขียวเนี่ยกลืนกินแท่งแดงนี้ทั้งหมดนะครับทั้งแท่งตรงนี้นะ อันนี้ผมบอกว่ามันจะขึ้นนะเพราะงั้นถ้าเกิดใครเก็บแถวๆตรงนี้มาแล้วเนี่ยครับ ตรงนี้ถามว่าจะเก็บเพิ่มได้ไหมผมว่าเก็บได้ไม่น่าเกลียดนะครับสำหรับเกาหลีก็ผมก็คอแทบทุกวันเลยให้ซื้อทยอยสะสมได้นะครับก็คิดว่าใน สองถึงสี่ สัปดาห์นี้คิดว่าน่าจะขึ้นนะครับส่วนจะขึ้นไปถึง ถึงตรงนี้ไหมไม่รู้แต่คิดว่าแน่ๆเนี่ยขึ้นขึ้นมาชนแถวๆตรงนี้แน่ๆนะครับแถวๆสัก สามพัน สามพันหนึ่งร้อย นะครับไม่ใช่ดิ สามพันหนึ่งร้อย โดยประมาณคิดว่าชนแน่ๆเป็นไปได้ครับแถบโซนนี้ สามพันหนึ่งร้อย สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แต่ขึ้นมาวันนี้ไม่รู้บอกไม่ได้เพราะว่าผมดูจากสัญญาณแท่งเทียนนี้แล้วก็มันเหมือนกับ มันขึ้นมาแต่ยังไม่ปิดแก็ปนะเหลือแก็ปอยู่กับปิดนึงนะครับแต่ว่าก็เป็นสายที่ดีว่า แท่งเขียวยาวแบบนี้น่าจะเป็นโอกาสที่จะทำให้มีแรงซื้อกลับมาได้ในอนาคตต่อไป SENSEX นะครับอันนี้ไม่อยากจะพูดเลยคือมันไม่รู้จะขึ้นยังไงแล้วคือขึ้นแล้วก็ขึ้นอีกครับขึ้นแบบไม่มี limit ชีวิตเกินร้อยจริงๆนะครับก็เป้าถัดไปก็นู่นเลยครับ ห้าพัน ห้าหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อย นะครับ ใครไม่มีไม่ต้องไม่ต้องกลัวตกรถไม่ต้องรีบซื้อนะครับคือคือมัน ในในแง่ valuation มันก็แพงมากนะครับในแง่กราฟมันก็ไม่น่าซื้อนะครับ ผมพามาให้ดู RSI นะครับเจ็ดสิบแปดเยอะมากนะครับคือพร้อมโดนตบทุกเมื่อนะครับแล้วเวลามันโดนตบเนี่ยมันก็จะลงแบบลงลึกมากๆผมให้ให้มันลงลึกถึงแบบ ห้าหมื่น ถ้วนเลยนะ ห้าหมื่น ห้าหมื่นหนึ่ง เนี่ยเป็นไปได้นะสำหรับ SENSEX นะครับที่มันขึ้นมาเยอะขนาดนี้นะครับส่วนใครอยากขายขายได้เลยครับอันนี้ผมเชียร์ผมเชียร์ขายก็คือสมมติได้กำไรมาเท่าไหร่อยากจะขายกำไรหรือจะรินทุนออกบ้างเล็กน้อยก็ได้เหมือนกันไม่ไม่ขัดแต่ไม่ต้องขายทั้งพอร์ตนะครับคือไม่ใช่มีอินเดีย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขายหมดก็ไม่ต้องขนาดนั้นครับ ต่อมา SET นะครับ SET เนี่ยก็เป็น เอาจริงดูดูแนวแนวอย่างนี้นะคือมันขาขึ้นนะเนี่ยเห็นไหมครับ ขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นย่อขึ้นนะครับย่อแล้วขึ้นเพียงแต่ว่าตรงเนี้ยจุดสูงสุดตรงหนึ่งห้าหกห้าเนี่ยมันยังไม่เบรกนะครับ ถ้าประเทศเปิดจริงนะครับ โอเคจริงฉีดวัคซีนเยอะขึ้นนะครับ ดูแนวโน้มไม่ได้มีอะไรแย่ลงหนักๆที่เราคาดไม่ถึง มีสิทธิ์นะที่จะเบรกต้านเดิมแถวๆหนึ่ง หกแปดห้า หนึ่งหกห้าแปดแล้วก็ไปถึงที่หนึ่งหกแปดศูนย์ได้ ทีนี้คนที่ติดหุ้นไทยครับดัชนีหุ้นไทยเนี่ยอยากจะขายออกนะครับ ผมมองว่าตรงนี้ก็พอรินออกได้นะครับแล้วก็ ไปเจอกันที่ประมาณสักหนึ่งหกแปดศูนย์จนถึงหนึ่งพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองตรงเนี้ยก็เป็นช่วงที่น่าจะรินออกได้ส่วนใครจะซื้อดัชนีเอาไม่ต้องซื้อแล้วครับตอนนี้ไม่ทันแล้ว เดี๋ยวก็ได้ดอยอีกครั้งนึงนะครับคือ คือคือมันอาจจะเขาเรียก คือผมมองว่า หนึ่งพันหกร้อย เนี่ยมันเริ่มมีความเสี่ยงมากขึ้นแล้วมันไม่เหมาะเหมือนตอน หนึ่งพันสี่ร้อย หนึ่งพันสามร้อย ที่เราเคยเชียร์กันมาก่อนนะครับสำหรับคนที่ชอบหุ้นไทยเนาะแต่ว่า ตอนนี้มัน หนึ่งพันหกร้อย กว่าแล้วครับมันมีแต่ข่าวค่อนไปทางดีนะครับผมก็เลยว่าอย่าอย่าเพิ่งซื้อเลยครับรอให้มันย่อกว่านี้เยอะๆหน่อย อ่ะต่อไป ดัชนีมหาชนนะครับที่คนชอบกันมากก็คือ เวียดนามนะครับเวียดนามเนี่ยเบรกทะลุสามเหลี่ยมเรียบร้อยนะครับที่เราคุยกันตั้งแต่เมื่อวานว่าใครอยากจะลองเสี่ยงนะครับก็ขึ้นไปเสี่ยงได้นะครับปรากฏว่าก็ชนแนวต้านจริงๆนะครับนี่ต้านนี้เนาะแล้วก็โดนเทลงมานิดหนึ่งนะครับ ต้านนั้นก็คือประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยสิบ นะครับโดยประมาณ คำถามคือว่าแล้วไงต่อดีใครไม่มีของอย่าเพิ่งใจร้อนซื้อนะครับ อ่าใครมีของก็รอรันไปนะครับรอดูว่าทะลุไหมถ้าไม่ทะลุจะลิงขายตรงนี้ก็ได้แต่ถ้าทะลุก็ไปขายไฮเดิมนะครับอีกไม้หนึ่งนะครับหนึ่งห้าหกห้า ส่วนใครที่ยังไม่มีของอยากจะเก็บอ่าคือจริงๆผมว่ามันก็สูงนะอ่าแต่พออารมณ์มารวยได้ครับคือ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ตรงนี้ ถ้ามันลงมาแถบๆไอ้สามเหลี่ยมตรงเนี้ยที่มันเป็นแนว curve ลงนะครับ นี่จะเป็นแนวรับถูกไหม ก็สามารถใช้หนึ่งสี่ห้าศูนย์เป็น แนวรับไม้แรกก็ได้นะครับไม้ที่สองก็หนึ่งสามห้าห้าก็คือรับทีละร้อยจุดอ่ะประมาณนี้นะครับ ผมไม่คิดว่ามันจะลงต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้า แล้วนะครับคิดว่า หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ กับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ เนี่ยพอแล้วสำหรับในการทยอยเก็บเวียดนามนะครับแต่ก็ไม่รู้ถ้าเกิดมันหลุดจริงๆหลุดอีกก็ เหมือนเดิมครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ก็คือทีละร้อยจุดจำง่ายดีนะครับเวียดนาม ต่อมาก็ SENSEX ห้าร้อยนะครับเอ้ยไม่ใช่ Sto ห้าสิบเอ้ย Sto ห้าร้อย เอ้ยพูดผิด Sto ห้าสิบหุ้นยุโรปนะครับก็เป็นดัชนียุโรปห้าสิบตัวแรกที่เป็นตัวใหญ่นะครับ ก็เราจะเห็นว่ามัน pattern คุ้นๆเนาะคล้ายๆ DOW JONES นะครับก็คือลงมาย่อนะครับแต่ว่ามันย่อหลุดเส้นค่าเฉลี่ยยี่สิบห้า มันก็กำลังไปทดสอบ high เดิมนะครับ high เดิมก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งอ่าสี่สองห้าสองนะครับ เหมือนเดิมใครไม่มีของอย่าเพิ่งซื้อนะครับ ใครมีของแล้วรอไปขายที่ high เนี้ย high ใหม่ high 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 เดิมเนี่ยตรงเนี้ยหนึ่งสองห้าสี่สองห้าสองเนี่ยได้นะครับ หรือจะไปรอที่สี่สามสองเจ็ดตามฟิโบนัชชีก็ได้นะครับ ถ้าเกิดใครอยากซื้อจริงๆผมแนะนำรอย่อนะครับที่ประมาณ สี่พัน ถ้วนหรือ สามพันเก้าร้อย ปลายๆนะครับ ประมาณนี้ ส่วน Sto หกร้อย ก็คล้ายๆกันนะครับ คือขึ้นมาใกล้ high เดิมแต่ว่ายังไม่ทะลุ ก็ใครอยากขายก็ไปรอลุ้น สี่เจ็ดห้า สี่เจ็ดหก นะครับ แต่ใครอยากเก็บเพิ่มนะครับ ที่ผมตีเส้นดำไว้นะครับ ประมาณ สี่ห้าศูนย์ นะครับ ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ หรือลงมาถึงประมาณสัก สี่สี่ศูนย์ สี่สี่ห้า ตรงนี้ก็ก็น่าสนใจ ถ้ามันลงไปถึง สี่สามสี่ ได้ก็ก็น่าเก็บเลยนะครับ เพราะงั้นก็มีจุดนี้จุดหนึ่งนะครับ กับจุดนี้จุดหนึ่งนะครับสำหรับยุโรป ซึ่งแนวโน้ม sentiment ก็ยัง คิดว่าไปต่อได้นะครับ จากกราฟก็คือลงมาพักเพื่อไปต่อ ยังไม่ถึงสัญญาณที่แบบว่าเป็นขาลงแน่ๆแล้วอะไรเงี้ย ครับ ก็หมดนะครับสำหรับดัชนี ตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับ เรามาดูกัน ก่อนจากกันนะครับ ของฝากขายของนิดนึงนะครับ ก็คือคัมภีร์หนีดอยนะครับใน ยี่สิบ ชั่วโมง ก็ผมตั้งใจทำไว้ แปด หัวข้อใหญ่นะครับ มี Money Management หนึ่ง ชั่วโมง มีจิตวิทยาการลงทุนนะครับ มีพื้นฐานนะครับ แบ่งเป็น สี่ หัวข้อย่อยนะครับไม่ว่าจะเป็น Macro Economic สาม ชั่วโมง กองทุน สอง ชั่วโมงนะครับ มีหุ้นนะครับ เราจะเอาหุ้นมาแจงอุตสาหกรรมดูว่าต้องดูอะไร มีทริคยังไงดูนะครับ การงบการเงินอย่างอย่างง่ายนะครับ แล้วก็กราฟเทคนิคนะครับ ซึ่งหัวข้อสีนี้คนเรียนกันเยอะสุดเลยนะครับ ก็ใช้ได้ในทุกสินทรัพย์ คริปโต ทองคำ หุ้น อี ที เอฟ ได้หมดเลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็คือเทคนิคในการหาข้อมูลของผมเองนะครับ ว่าผมดูยังไงทั้งหุ้นไทย หุ้นต่างประเทศ อี ที เอฟ นะครับ ทองคำ คริปโตต่างๆนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นแนวทางทั้งหมดนะครับสำหรับคัมภีร์ดอยใน ยี่สิบ ชั่วโมง ใครสนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับที่ ไลน์ เชดอัศวิน หรือยิง คิว อาร์ Code มาก็ได้นะครับ ส่วนนั้นราคาเพียง หนึ่ง ชั่วโมง สองร้อย บาทเท่านั้น ใครสนใจหัวข้อไหนก็เลือกเรียนหัวข้อนั้นได้นะครับสำหรับวันนี้เวลาหมดแล้วเราพบกันใหม่นะครับในวัน อาทิตย์หน้านะครับ เสาร์หน้า สวัสดีครับ